อ่ะสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็ผม จะขอให้ พม่าคนนี้ครับเสิร์ฟให้ดูนะครับเสิร์ฟให้ดูแบบเสิร์ฟเข่าให้ดูนะครับเสิร์ฟยังไงนะครับ เนี่ยครับโอ้โห ปื๊ดเลยครับปื๊ดเลย เดี๋ยวลองดูจากมุมด้านหลังด้วยนะครับด้านหลังครับเอาไม้เอาไม้เอาไม้เสิร์ฟเข่าอีกเสิร์ฟเข่าอีกหน่อย เอาอีกหน่อยอีกหน่อย เสิร์ฟให้ให้ดูหน่อยดูจากทางนี้ดูจากทางนี้นะครับโอ้ลูกไปแบบนี้ลูกเมื่อกี้ครับ อ่ามีการลูกเอาเอาแบบ ใช้จับยังไงจับยังไงวิธีการจับอ๋อเข้าสามรูเนาะ อ่านิ้วนางนิ้ว หัวแม่มือแล้วก็นิ้วชี้นะครับนิ้วกลางก็คือกดไว้นะครับ อ๋อแล้วแล้วตอนตอนทำงี้โดนตรงไหน อ๋อลากไปเลยเหรอ อ่ะอ่ะเอาเอาให้ดูหน่อย โอ้โห ขอบคุณนะแล้วยังเจ็บเข่าเลยครับขนาดต้นตำรับยังเจ็บเข่าเสียงฟังเสียงครับอ่าอ่าดูดูสาธิตอ้อดูดูสาธิตอ้อ อ่าดูป๋าตุ้ยลองบ้างครับ อ้าวเอายังไงจับก็ยังไม่ เป็นไม่เป็น เป็น